ทำยังไงล่ะก็เอาศีลข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8เนี่ยเอามาเสริมเอาไว้มาค้ำเอาไว้ไม่ให้กามหรือความรู้สึกทางเพศของเราเนี่ยมันกำเริบได้ง่าย ศีลข้อที่3ในครอบของศีล5จึงได้เปลี่ยนเป็นอพรหมจริยา องค์ประกอบของศีลข้อที่3เนี่ยในแง่ของเป็นอพรหมจริยาแล้วเนี่ยการประพฤติพรหมจรรย์แล้วเนี่ย องค์ประกอบมีสองอันว่าหนึ่ง นะถ้าศีลนี้จะขาดแล้วก็หนึ่งมีจิตคิดจะเสพเมถุนธรรม สอง การยังอวัยวะเพศให้จดกันถ้าครบองค์สองประการนี้แม้เป็นสามีภรรยากันศีลข้อที่3นี้ศีลข้อที่3ในครอบของศีล8นี้ขาดเลย ด้วยเหตุนี้ เวลารักษาศีล8แล้วก็นิยมกันว่า ฝ่ายสามีนอนไป นอนในห้องพระนน ไปสวดมนต์ภาวนาให้ใจสงบแล้วก็จะได้มีเวลามาเช็คตัวเองเรามี นิสัยไม่ดียังไงข้อเสียยังไงจะได้แก้ไขเสีย ส่วนแม่บ้านอ้าวนอนอยู่กับลูกในห้องนอนนั่นแหละ แล้วก็สอนลูกสอนตัวเองด้วยสวดมนต์สวดพรไปเช็คตัวเองไปว่ามีข้อบกพร่องอะไรแล้วแก้ไขเสีย นี่เป็นอย่างนี้ ศีลข้อที่3เนี่ย สำหรับศีลข้อที่3เนี่ย พวกเรามาในยุคปัจจุบันเนี่ยมองข้ามความสำคัญไป แล้วมันเลยก่อปัญหาอีกเยอะแยะตามมา ในอดีตศีลข้อที่3นี้เขาใช้ไปทำอะไรกันมั่ง ศีลข้อที่3นี่แหละ คือการวางแผนครอบครัวในอดีต หรือ birth control ในอดีตการคุมกำเนิดในอดีต คุมกำเนิดโดยไม่ต้องวิ่งไปหาคุณมีเชิงมีชัยอะไรทั้งนั้นแหละ เขาคุมกันคุมอย่างนี้ ว่า พอถึงวันโกนวันพระนะเราก็รักษาศีลข้อนี้เสียมันก็มีวัน พวกถ้ายังอยู่ในวัยต้น อ้าวเป็นไงล่ะแม้แต่งงานแล้วอ้าววันพระเนี่ย ถือศีลข้อนี้ แล้วก็วันเกิดของเราเนี่ยถือศีลข้อนี้เพราะฉะนั้นถ้าบุตรมันจะเกิดก็เกิดก็เกิดกันแต่ว่า คิดดู ตัวเองถือศีลวันพระสมมติสามีถือศีลวันพระ แล้วก็ ถือศีลวันเกิดของตัวเองด้วย2 วันขนาดในอาทิตย์หนึ่ง ภรรยาก็เหมือนกันถือศีลวันพระแต่ว่าวันพระก็ตรงกันละเอาวันเกิดของภรรยาอีกวันนึงก็เป็น3 วันตกลงใน7 วันนี่ ถือศีลทั้งพ่อบ้านแม่บ้านถือศีลไปซะแล้วตั้ง3 วันเหลืออีก4 วันอีก4 วันนี่ถ้าบุตรจะเกิดมาเกิดก็ให้ไปเกิดไปเถอะตามธรรมชาติ ก็ไม่น่ากลัว ไอ้ที่สำคัญมันไม่ยอมถือเลยแล้วก็ ลูกมาเป็นโขลงเชียว แล้วก็บ่นกันนะโอ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีรัฐบาลไม่ช่วย บ่นไปก็มีลูกแข่งกันไป แล้วจะไปบ่นเอาอะไร อย่ามาบ่นนี่เป็นอย่างนี้ ในอดีตใช้ศีลข้อที่3นี่แหละมาเป็นการวางแผนครอบครัวเป็น natural selection เลยนะ ก็มาถึงศีลข้อที่6ศีลข้อที่6นี้ ในศีลข้อนี้เว้นอะไรมั่ง เว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลคือหลังจากเที่ยงไปจนทั้งถึงอรุณของวันใหม่ ที่เรียกว่าอรุณเป็นไงคุณโยมผู้หญิงอาจจะไม่ทราบคำว่าอรุณเนี่ยคือการเปลี่ยนวันใหม่ในทางศาสนา การเปลี่ยนวันใหม่ทางโลกเนี่ยเราถือเอาเมื่อ24 นาฬิกาสากลใช้อย่างนี้ แต่ว่าการเปลี่ยนวันใหม่ทางศาสนาไม่ใช่24 นาฬิกานะ ถ้า24 นาฬิกาแล้วก็หลวงพ่อหลวงพี่สบายเลยพอเที่ยงคืนก็ฉันโจ๊กเป็นไงไม่ได้ เพราะว่า ในทางศาสนา เราไม่ได้เปลี่ยนวันใหม่เมื่อเที่ยงคืนเราเปลี่ยนวันใหม่เมื่ออรุณอรุณ รู้ได้ยังไง รู้ได้อย่างนี้ว่าตอนเช้ามืดให้ออกไปยืนกลางแจ้ง แล้วยืดแขนไปให้สุดแขน ไปยืนกลางแจ้งเนี่ยที่ไม่มีไฟส่อง ยืดแขนให้สุดแขนแล้วเห็นลายมือตัวเองชัดเจนเป็นครั้งแรกเมื่อไหร่นั่นอรุณ นั่นอรุณ ยืดแขนไปสุดแขนที่กลางแจ้งโดยไม่มีไฟส่อง เห็นลายมือชัดเจนเมื่อไหร่นั่นอรุณ หรือยืนห่างจาก ต้นไม้สักช่วงแขนหนึ่งแล้วสามารถแยกออกได้ว่าแยกสีออกได้ว่านี่ใบอ่อนนี่ใบแก่นั่นคืออรุณ นะพอเห็นครั้งแรกแยกครั้งแรกได้นั่นคืออรุณ ในศีลข้อที่6นี่ห้ามกินอาหาร นะตั้งแต่ที่หลังเที่ยงไปแล้วจนกระทั่งอรุณของวันใหม่ ถ้ากินเข้าแล้วใช้ไม่ได้ ทำไมจึงมางดอาหารกันก็พูดกันง่ายๆว่ากันตรงๆจะตัดเสบียงกาม คือตามธรรมดาคนเราเนี่ยถ้ากินอาหารไป ถ้าจะให้พอดีนะกินแล้วไม่อ้วนไปผอมไปไม่หิวไปไม่อิ่มจนเกินไปไม่ง่วงเหงาหาวนอนแล้วก็ ท่านใช้คำว่า เมื่ออีก 4-5 คำจะอิ่มแล้วก็ให้หยุดเสียแล้วกินน้ำแทนมันจะอิ่มพอดีการอิ่มชนิดนี้ไม่ง่วงเหงาหาวนอนไม่มีอาหารส่วนเกิน เพราะว่าเมื่อเรารู้สึกว่าอีก 4-5 คำจะอิ่มเนี่ยความจริงมันอิ่มแล้ว แต่ว่าอาหาร 4-5 คำอันนั้นยังเดินทางไม่ถึงกระเพาะ กำลังอยู่ระหว่างทางอยู่พอเจอน้ำหนึ่งแก้วเข้าไปไล่ที่ฉะนั้นมันจะอิ่มพอดี แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเรา วันไหนอร่อยเข้า กินจนกระทั่งอิ่ม ถ้ากินจนกระทั่งอิ่มแสดงว่าอาหารเกินมา 4-5 คำ หรือบางคนอิ่มแล้วยังได้อีก 4-5 คำ เนี่ยอินนี่ชักไม่ค่อยดีบางคนตะกละหน่อย จะจุกอยู่แล้วยังแถมไปอีก 4-5 คำ ไอ้อย่างนี้ใช่ไม่ได้ ไอ้อาหารส่วนเกินพวกนี้แหละ นะอาหารส่วนเกินพวกนี้ จะกลายเป็นกำลังส่วนเกิน กำลังส่วนเกินนี่แหละจะทำให้กามกำเริบ ไอ้เจ้ากามกำเริบนี่แหละจะทำให้มีผลร้ายต่างๆอีกเยอะแยะ นี่จุดมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ศีลข้อที่6เนี่ยจึงเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาทำไมเกิดขึ้นมาว่า ในฐานะที่พวกเราอยู่ทางโลกนี่นะ ทุกวันทุกวันมันมีอาหารส่วนเกินอยู่เพราะฉะนั้นพอ7วันเขาเนี่ย หยุดไปสักมื้อหนึ่งให้ร่างกายเนี่ยเอาอาหารส่วนเกินนะเอามาใช้ซะ เอาอาหารส่วนเกินที่ร่างกายสะสมนะเอามาใช้เสีย ไอ้นี่จะได้ไม่เป็นกำลังเป็นโคถึกอยู่ข้างในแล้วเราจะได้จิตใจสบายนี่เป็นอย่างนี้ ศีลข้อที่6จึงได้เกิดขึ้น ทีนี้องค์แห่งศีลข้อที่6เนี่ยจะขาดหรือไม่ขาดเนี่ยขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบ4ประการในกันคือ1ตั้งเวลานั้นตั้งแต่เที่ยงไปแล้วจนกระทั่งถึงอรุณวันใหม่ ระหว่างช่วงนี้เราไม่ได้ละ อันที่สอง ของเคี้ยวอันนั้นสงเคราะห์เข้าเป็นอาหารถ้าเคี้ยวยาก็ไม่เป็นไรกินยาก็กินไปเถอะแต่กินอาหารแล้วก็ไม่ได้ อันที่สามพยายามเคี้ยวกินของนั้นแล้วก็อันที่สี่ ของนั้นได้ล่วงลำคอลงไปแล้ว แม่ครัวเคยถาม ชิมดูหน่อยทำกับข้าวเช้าจะถวายพระ ชิมได้ไหมเนี่ย แค่ชิมตกลง แค่ชิมนะ ชิมให้รู้รสออกอย่างนี้อาจจะได้ปรุงให้มันพอดีแม่ครัวไม่ปรุงให้ดีเดี๋ยวพ่อบ้านจะว่าเอาหรือไปถวายพระพระฉันไม่ไหวเลย ชิมน่ะได้ แต่ว่าไม่ใช่กิน แล้วก็ไม่ใช่ชิมครึ่งหม้อนะไม่เอา <laughs> ชิมครึ่งหม้อไม่พูดกันหรอก นะ ทีนี้ก็มาถึงศีลข้อที่7ศีลข้อที่7เว้นอะไรมั่ง เว้นจากการฟ้อนรำฟ้อนรำเต้นรำทั้งนั้นแหละเฮ้ย ฉันไม่ฟ้อนรำหรอกค่ะเอาแค่เต้นรำเต้นรำก็ไม่ได้นะ อ้าวเว้นจากอะไรอีก แม้ขับร้องประโคมดนตรีก็ไม่ได้คือจะร้องเพลงเองก็ไม่ได้จะเล่นดนตรีเองก็ไม่ได้ เว้นจากการดู เว้นดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล ไอ้การละเล่นที่เป็นข้าศึกแก่กุศลน่ะโดยทั่วไปก็นั่นแหละ ก็เป็นปัญหาที่เกิดอยู่ทุกวันนี้หลายคนชอบมาถามว่า ดูทีวีได้ไหมถือศีลแปดเนี่ย ก็มีทั้งได้ทั้งไม่ได้ ถ้าเป็นการละเล่นไม่ได้เช่นการละเล่นเป็นไงไอ้ที่มีพระเอกนางเอกทั้งหลายแหล่แล้วก็ไม่ต้องดูกันละมาเข้าเขตการละเล่นละ ถ้ามันเป็นข่าวดูได้ ถ้าเป็นโฆษณาไม่แน่โฆษณาเดี๋ยวนี้ ดูแล้วไม่แน่ใจว่าเขาโฆษณาของหรือโฆษณาคน <laughs> ดูไม่ค่อยออกเหมือนกันเพราะว่าคนบางทีก็โฆษณาของก็ชัดๆว่าโฆษณาของ บางทีแล้วมันโฆษณาคนมากกว่านะ ไอ้อย่างนั้นเราก็ชัก ไม่ดูละดีเดี๋ยวศีลจะพร่องไป งดการดูละเล่น อันเป็นข้าศึกแก่การกุศล งดการลูบไล้ ทั้งลูบทั้งไล้นะลูบด้วยน้ำหอมไล้ทั้ง แป้งอะไรเนี่ยลูบไล้ทัดทรงประดับประดาตกแต่งร่างกายด้วยระเบียบดอกไม้และของหอม ตลอดจนงดเครื่องย้อมทาต่างๆเครื่องย้อม เครื่องทาเครื่องย้อมมีอะไรมั่ง ย้อมผม วันนี้ก็เลิกย้อมเครื่องทาทาคิ้วทาปากทาหน้าเลิกกันทั้งนั้น จะทาได้กรณีเดียว สมมุติไอ้แป้งนี่แหละแป้งน้ำหรือแป้งพริกลีฮีทหรืออะไรก็ตามเถอะ ถ้าจะใช้ในกรณีเช่นเป็นต้นว่า ผดมันขึ้นอ้าวทากันได้ แต่ว่าจะทาเอาสวยไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางวันจะเดินผ่านพระภิกษุเอ๊ะหลวงพี่นี่กลิ่นพริกรีฮีทนี่ เอ๊ะหลวงพี่ผิดศีลซะละมั้งอย่าเพิ่งไม่แน่ ถ้าท่านเป็นผด เป็นผื่นคันท่านใช้พริกรีฮีททา ไม่เป็นไร ถ้าท่านอยากจะรอแล้วไปทานั่นแน่หลวงพี่ใช้ไม่ได้แล้วแม้เราก็เช่นกันนะ ก็ องค์ประกอบของศีลข้อนี้จะขาดไปเนี่ยก็ แบ่งเป็นสองตอนศีลมันแบ่งเป็นสองระยะอยู่ด้วยกัน ศีลช่วงแรกนั่น ว่าโดยตอนแรกนั่น ว่าโดยร้องรำทำเพลงน่ะ องค์ประกอบอันแรกคือการฟ้อนรำการขับร้องการประโคมดนตรีด้วยตนเอง ทำไม่ได้ จะฟ้อนรำ จะขับร้องจะเล่นดนตรีไม่ได้ทั้งนั้นล่ะ หรืออันที่แล้วก็อันที่สองจะไปดูจะไปฟัง จะไปดูการฟ้อนรำไปฟังการฟ้อนรำฟังการขับร้องดูการขับร้อง การประโคมและการเล่นต่างๆ ที่คนอื่นประกอบขึ้นก็ไม่ได้อีก ถ้าไปดูเข้าไปฟังเข้าเอาผิดอีกศีลขาดไปอีกแล้ว ทำไมเนี่ยมาห้ามฟังเพลงเพลงก็เพราะคนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนักใช่ วันธรรมดาอาจจะฟังก็ฟังแต่ว่ารับรู้ไว้ด้วยว่าเพลงทั้งหลายแหล่ในโลกนี้ ที่เขาร้องกันน่ะ 99.99% นะเพลงรักนะจ๊ะ ไปฟังแล้ว ไอ้ที่ไม่มีคู่ก็ชักอยากจะมี รักเอ่ยจริงหรือที่ว่าหวานนะชักอยากจะมี เอาไอ้ที่มีแล้วชักอยากจะได้อะไร ชักตะเลิดกันใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ เพลงก็เลยถูกห้ามไป ไอ้การละเล่นก็บอกแล้วมันมีพระเอกนางเอก การละเล่นที่เป็นข้าศึกแห่งการกุศลของการกุศล ไปดูแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็กามกำเริบไอ้เจ้าผู้ชายไปดูหนังดูละครมาแล้วเดี๋ยวมันก็ชักอยากจะเป็นพระเอก พออยากจะเป็นพระเอกสองตาก็สายหานางเอก กามกำเริบแล้วไม่เอาแล้ว คุณผู้หญิงก็เช่นกันแหละเพราะฉะนั้นก็งั้นเลิกดูนะ7 วันดูมาพอแรงละวันที่7นี่วันพระนี่เลิกไม่ดู สงบจิตสงบใจซะมั่ง แล้วทำไมสำหรับตอนที่สองว่าด้วยเรื่องไอ้เครื่องประดับประดาไอ้ดอกไม้ของหอม ทำไม จึงมาห้ามก็เช่นกันละถามตัวเองเลยนะ คุณผู้ชายแต่งตัวซะหล่อเชียวเนี่ย จะดูตัวเองหรือจะให้ใครดู คุณผู้หญิงจะแต่งตัวซะสวยเนี่ยดูเองหรือให้ใครดู ผู้ชายถ้ามันจะดูตัวดูความหล่อของมันเองนะนุ่งผ้ากำม้าตวงก็พอ นะ แต่ว่าที่มันแต่งซะหล่อนะมันอยากจะให้คนอื่นดู ให้คนอื่นดูให้ผู้ชายด้วยกันดูหรือไม่ใช่หรอกจะให้สาวดูฉันก็หล่อนะไอ้ฉันก็หล่อนั่นนะกามกำเริบแล้วแหละ แต่มันกำเริบลึกๆคุณผู้หญิงแต่งตัวซะสวยหมุนอยู่หน้ากระจกกัน3 รอบ 5 รอบ จะให้ใครดูจะดูตัวเองหรือไม่ใช่ ให้เพื่อนผู้หญิงด้วยกันดูหรือสัก 10% อีก 90% นะไม่ใช่หรอกนะ จะให้เขาดูไอ้เขาดูนั่นแหละกามกำเริบ ก็7 วันก็ขอกันสักที สำหรับองค์ประกอบตอนที่2เนี่ยมีอยู่3ประการในกันว่าหนึ่งนะเครื่องประดับ เครื่องประดับมีดอกไม้แล้วก็ของหอมอันที่สองไม่เจ็บไข้ตามพระพุทธานุญาตและอันที่สามได้ลูบไล้ได้ทัดทรงได้มีจิตคิดประดับให้สวยงาม พอครบองค์สามประการนี้เมื่อไหร่ก็ผิดทันที นะ ทีนี้ก็มาถึงศีลข้อที่8ศีลข้อที่8เว้นจากการนอนเหนือที่นอนอันสูง ภายในทำด้วยนุ่นและสำลีอันสูงใหญ่นะ เว้นจากการนอนเหนือที่นอนอันสูงใหญ่ภายในทำด้วยนุ่นและสำลี ก็องค์ประกอบก็มีอยู่ว่าที่นั่งที่นอนสูงใหญ่อันที่สองที่นั่งที่นอนรู้ว่าเป็นที่นั่งที่นอนที่สูงใหญ่และอันที่สามนั่งหรือนอนบนที่นอนที่นั่งที่นอนนั้น อันนี้ก็ในศีลข้อที่8ก็อีกนั่นแหละมาสนับสนุนไม่ให้ศีลข้อที่3เนี่ยมันงอนแง่น พูดง่ายๆว่ากันตรงๆนอนฟูกหนาๆนิ่มๆนอนแล้วก็ไม่อยากตื่นตื่นแล้วก็ไม่อยากลุก เมื่อไม่อยากลุกพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวเถอะ กามกำเริบแล้วศีลข้อที่3ก็จะเริ่มงอนแง่นต่อไปอีกเพราะฉะนั้น ศีลข้อที่8นี้มันจึงได้เกิดขึ้นมา ทีนี้โดยย่อโดยสรุปอยากจะชี้ให้ดูนิดหนึ่ง คำว่าศีลน่ะ ในข้อศีล5เนี่ยเป็นเรื่องของวินัย เป็นเรื่องของการรักษาใจให้คนนั้นเป็นคนเต็มที่ แต่ในแง่ของศีล8ช่วยโน้ตไว้ด้วยเลยว่า ศีล8เป็นเรื่องของการยกใจคนเนี่ยให้สูงขึ้นไปอีก พระพุทธเจ้าของเราต้องการยกใจคนให้สูงไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมนั่นแน่ เพราะฉะนั้นไม่บังคับว่าจะให้ถือทุกวัน แต่ว่าถ้าใครถือได้มากใจก็ใกล้เทวดาเข้าไปมาก นี่พ่อเราอยากจะให้เราเป็นเทวดาให้เราเป็นพรหมเลยกำหนดศีล8ขึ้นมาให้ เพราะฉะนั้นใครถือศีล5ศีล5แล้วหาโอกาสถือศีล8เถอะถือได้แล้ว มันจะได้เป็นเทวดาได้เป็นพรหมสักที ไม่ต้องมาเป็นพรหมเปอร์เซียพรหม <laughs> ปักกิ่งกัน <laughs> เป็นพระพรหมจริงๆนะ ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อสุดท้าย หัวข้อสุดท้ายเลย มงคลของการมีวินัย มงคลของการมีวินัย 1. ป้องกันเวรภัยทั้งหลายแหล่ ป้องกันเวรภัยต่างๆอันที่สอง ป้องกันบาปกรรมต่างๆทั้งทางกายวาจาใจ อันที่สาม ทำให้ชำระให้กายวาจาใจมันบริสุทธิ์ขึ้นมานะอันแรกป้องกันเวรภัยอันที่สองป้องกันบาปอันที่สามชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์อันที่สี่ เป็นการสะสมบุญกุศลติดตัวไป อันที่ห้า เป็นปัจจัยหรือเป็นฐานรองรับ ให้เกิดสมาธิและปัญญา ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันที่หก ทำให้บุคคลเดินทางถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คือเป็นอย่างนี้ คนเราเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะ อายุเพิ่งเท่านี้ยังย่ำโลกไม่ตลอด เมื่อย่ำโลกไม่ตลอดกว่าจะรู้บุญรู้บาปจริงๆนะนู่น รอไปอายุ80 90แต่กว่าจะถึงอายุ80 90เลยไปทำบาปซะท่วมตัวเลยแล้วจะแก้ไขยังไงล่ะ ก็ได้อาศัยวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางเอาไว้ แล้วก็ทำไปตามนั้นเมื่อทำไปตามนั้น มันก็เลยไม่มีบาปไม่มีกรรมก็ได้ชื่อว่าเดินถูกทาง หรือเดินถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตั้งแต่ต้นชีวิตเลย ด้วยเหตุนี้เองใครพาลูกพาหลานเข้าวัดหรือไม่ได้พาลูกพาหลานเข้าวัดแต่ได้ตั้งใจอบรมอย่างน้อยก็วินัยทางธรรมคือกรรมบท10ประการที่ว่ามาตั้งแต่ต้นนี้ สอนให้แต่ลูกให้ลูกตั้งแต่เล็กลูกรอดตัวเลยก็แล้วกันไม่ต้องไปก่อบาปไอ้พวกเราที่มันนั่งอยู่นี่กว่าจะหันหน้ามาเข้าวัดได้นี่ ถามว่าฆ่ากันมากี่กระบุงแล้ว คุณผู้ชายก็โน่นเชือดคอไก่เชือดคอเป็ดยิงนกตกปลามาไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะมานั่งมาเข้าวัดนี่ บางคนเป็นเด็กวัดมาเก่า มาม่วงวัดนี่พอป่าซะไรเฮี้ยน เชียว เหล้านี่ กินซะเป็นตุ่มเชียวกว่าจะรู้ว่าอะไรบุญอะไรบาปนี่มันพลาดอย่างนี้ แต่ว่าถ้าปฏิบัติตามวินัยที่ว่ามาแล้วมันเดินถูกตามทำนองคลองธรรมมาแม้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็รอดตัวมา รอดตัวมาตั้งแต่ต้นเลย อันที่เจ็ด ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาท พอมีศีลแล้วมันไม่ประมาท นะ อันที่แปดทำให้บำเพ็ญประโยชน์ทั้งสามได้บริบูรณ์จำได้ไหมประโยชน์ทั้งสาม ประโยชน์ในชาตินี้คือตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ประโยชน์ในอนาคต เป็นไงล่ะตายแล้วก็ไม่ตกนรกและ ประโยชน์อย่างยิ่ง มีทางบรรลุมรรคผลนิพพานอย่างนี้เรียกว่าประโยชน์สามนะ ถ้าเดินตามกุศล เดินตามทางของวินัยเนี่ย มันจะทำให้สามารถบำเพ็ญประโยชน์ทั้งสามได้บริบูรณ์ อันที่เก้า ทำให้สามารถบำเพ็ญมรรคแปดนะอริยมรรคแปดได้บริบูรณ์อีก อันที่10ก็เลยทำให้ถึงอริยธรรมอย่างแท้จริง อันที่11ได้ชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยปฏิบัติบูชา อันเป็นการบูชาที่แท้จริงอีกแหละ นี่เป็นการบูชาที่สูงสุด อันที่12ทำให้สามารถพ้นทุกข์จากวัฏฏะสงสารได้แล้วอันที่13อันสุดท้าย สามารถกำจัดมารทั้งปวงได้ ก็เป็นอันว่า เรื่องวินัยเราคงจบเพียงแค่นี้ ไม่มีเวลาสรุปให้ไม่มีเวลาสำหรับ เล่านิทานประกอบเพราะ มัน4 โมงพอดีพอดีนะเย็นมากแล้วสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนอำนาจบุญบารมีทั้ง30 ทัศที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาดีแล้ว นับด้วยร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดี ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี ที่ได้แสดงธรรมเรื่องพระวินัยมาก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งเสริมดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ทุกท่านในที่นี้ จงเป็นผู้มีวินัยตลอดไป นับแต่วันนี้จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ